สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโรค DI กับ SIADH ซึ่ง2โรคเนี้ยมันเป็นโรคที่ตรงข้ามกันเนาะเพราะว่า DI นะคะจะมีฮอร์โมน ADH ลดลง แต่ว่า SIADH เนี่ยจะมีฮอร์โมน ADH สูงขึ้นก็เลยทำให้อาการมันตรงกันข้ามกัน แต่พี่บิวตี้อยากแนะนำเนาะก็คือให้จำไปแค่โรคเดียว อีกโรคหนึ่งก็คือตรงกันข้ามกันเดี๋ยวไปดูโรคแรกเลย โรคแรกเลยคือเกี่ยวกับ DI นะคะDI เนาะก็จะมีผลเลือดที่ผิดปกติ อย่างเช่นโซเดียมสูงอาจจะมากกว่า 145 serum osmolality สูงเนาะก็คือ ความเข้มข้นในเลือดสูงก็มากกว่า 295 แล้วก็ urine osmolality ต่ำเนาะก็ในฉี่อะความเข้มข้นมันต่ำเนาะก็น้อยกว่า 100แล้วก็ urine specific gravity ก็คือความถ่วงจำเพาะเนาะน้อยกว่า 1.005 อันเนี้ยเคยออกข้อสอบนะคะ อยากให้น้องๆจำไปเลยเนาะแล้วก็พี่บิวตี้ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะ ในเรื่องของโซเดียมเนาะพี่บิวตี้จะสอนวิธีการจำง่ายๆก็คือ ADH มันเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับการดูดกลับน้ำถ้า ADH ลดลง แสดงว่าการดูดกลับน้ำลดลง ถูกไหม พอดูดกลับน้ำลดลง ใน ปริมาณเลือดที่เท่าเดิม แต่น้ำมันน้อยลงเนาะแล้วทีนี้ในเลือดของเราเนี่ยมันมีโซเดียมอยู่อ่ะก็เลยทำให้โซเดียมมันเหมือนดูมันเหมือนมันสูงขึ้นไงเหมือนมันเข้มข้นขึ้น แล้วก็ serum osmolality สูง อันนี้ก็ที่บิวตี้บอกว่า คือพอ ADH มันลดลงทำให้มันดูดกลับน้ำได้น้อยลง ฉี่แสดงว่ามันต้องออกไปกับฉี่เยอะ ก็เลยทำให้ความเข้มข้นเลือดสูง แล้วก็urine osmo ต่ำอ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลย คือพอฉี่มันออกเยอะใช่ไหม ความเข้มข้นในฉี่อ่ะมันก็ต้องต่ำลง เพราะว่าปริมาณน้ำมันเยอะขึ้น แล้วก็ต่อไปเลยคืออาการนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็คือ อาการจะมีปัสสาวะมากแบบที่บิวตี้บอกเลยนะ ก็คือ ADH มันเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับ ดูดกลับน้ำพอโรค DI เนี่ย ADH มันลดลง ก็เลยทำให้มันดูดกลับน้ำได้น้อย ก็เลยออกไปกับฉี่เยอะน้ำมันก็ออกไปกับฉี่เยอะเนาะก็เลยทำให้ปัสสาวะเยอะ อาจจะมากกว่า 30 cc per hour เนาะพอน้ำออกเยอะก็ต้องหิวน้ำ การรักษาส่วนใหญ่ก็ให้เป็นฮอร์โมนวาโซเปปซินเนาะก็อาจจะเป็นฮอร์โมนทดแทนนะคะ หรือให้เป็น DDAVP เนาะแบบพ่นจมูกส่วนใหญ่การพยาบาลก็เนี่ยพอฉี่ออกเยอะอาจจะมีชั่งน้ำหนัก ถ้าแบบสูญเสียน้ำเยอะก็อาจจะให้ IV ทดแทนนะคะ แล้วก็ให้ observe เนาะเกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาที่พ่นไปหรือยาที่ให้ไปเนาะ แล้วก็ อ่ะที่บิวตี้บอกอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะก็คือเป็น SIADH ซึ่งอันเนี้ยมันจะตรงข้ามกันให้ตัวเองจำไปแค่อันเดียว เพราะว่า SIADH อะฮอร์โมน ADH สูงขึ้น พอฮอร์โมนสูงแสดงว่ามันต้องดูดกลับน้ำก็คือฉี่น้อย ดูดกลับน้ำเข้าร่างกายเยอะแต่ฉี่ออกไปน้อยก็เลยทำให้ปัสสาวะมันออกน้อย ก็อาจจะน้อยกว่า 300 cc per hour เนาะพอมันดูดกลับน้ำเยอะอาจจะทำให้น้ำเกินไงจากเดิมที่แบบปกติ แต่ว่าอยู่ๆมันไปดูดน้ำเข้าร่างกายเยอะก็เลยทำให้น้ำเกินเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะให้เป็นพอน้ำเกินนึกถึงเหมือน heart fail อะน้ำเกินก็ให้ยาขับปัสสาวะอาจจะให้พวก Lasix เนาะ แล้วก็อาจจะมีการจำกัดน้ำเพราะว่าน้ำมันเยอะอยู่แล้ว ยิ่งไปกิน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 อีกน้ำก็ยิ่งเยอะขึ้นเขาก็เลยให้จำกัดน้ำ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเลยเนาะเกี่ยวกับผลแลบนะคะ ผลแลบเนาะที่พูดถึงเลยก็คือโซเดียมที่บอกว่า ADH น่ะมันดูดกับน้ำเยอะ พอในเลือดมันมีโซเดียมเท่าเดิม แต่น้ำมันมาเพิ่มในเลือดขึ้นเนาะน้ำมันมาเพิ่มขึ้นอ่ะ ก็เลยทำให้เหมือนโซเดียมมันต่ำลงแต่ความจริงอ่ะคือน้ำมันเยอะขึ้นไง ก็เลยทำให้โซเดียมมันต่ำแล้วก็ ต่อไปเลยคือ serum osmolarity ต่ำซีรัมก็คือหมายถึงเลือดความเข้มข้นของเลือดต่ำเนาะเอาที่บิวตี้บอก ADH มันดูดกับน้ำเยอะ คือที่จริงอะปริมาณเม็ดเลือดอาจจะเท่าเดิมเนาะแต่คือพอได้ น้ำเข้ามาเพิ่มมันก็เลยกลายเป็นมันทำให้ เขาเรียกว่าความเข้มข้นอะมันก็เลยลดลง แล้วก็urine osmo เนาะที่บอกว่า มันดูดกับน้ำไว้เยอะ แสดงว่าฉี่ก็ต้องออกน้อย แสดงว่ามันต้องแบบเหลืองมากเข้มมากเนาะก็คือ urine osmo มันก็เลยสูง ก็ ที่บอกเลยการพยาบาลที่บิวตี้อธิบายไปเนาะสองโรคเนี้ยจำไปแค่อันเดียวก็พอเนาะ สำหรับน้องที่สงสัยก็สามารถ inbox มาถามพี่บิวตี้ได้เลยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า